ดีจ้าสวัสดีครับพี่น้องป้องไปทักทาย FC สุขุมสุขคน มาสวัสดีพี่น้องกินข้าวนั้นอยู่บนบ่ายโมง บ่ายโมงข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงเป็นข้าวเย็น ประมาณนั้นเลยมื้อนี้กินข้าวกับหยัง เจียวไข่แล้วก็ผักลวกพี่น้องแล้วก็เราก็จะมี นี่เด้อน้ำพริก ปลาทูแมงดา นะคะ น้ำพริกปลาทูแมงดามันจะเข้ากันเด้พี่น้องมันจะเข้ากันสูตรนี่ อันนี้คือเขาเห็ดกินเองเขาก็เลยใส่ถุงแบบนี้ถุงซิปล็อกนะคะเพื่อเป็นการที่ว่า อันมันแกะง่ายกินง่ายหน่อยนะพี่น้อง ก็จะ เอาน้ำพริกมาคลุก กินกับอันนี้แม่พี่น้องแม่ กินกับอันข้าวสวยนะคะข้าวสวยร้อนๆ ไข่เจียวข้าวสวยแล้วก็พริกปลาทูแล้วก็ผักลวกพี่น้อง ยายบนเมื่อนี้ยายบนมีเมนูใหม่มานำเสนอเลยพี่น้องเด้อ วันนี้ยายบนมีเมนูใหม่มานำเสนอ แอน เป็นแคบหมูนะคะแคบหมูติดมันหน่อยหนึ่งนะคะอันนี้สำหรับเขาไปแกงขี้เหล็กแกงอีหยังก็ได้แกงขี้เหล็กแกงบอนแกงเอาไปผสมอะไรแทนหมูสามชั้นได้นะคะตัวนี้เนาะ250 กรัม250 กรัม นะคะอยู่ที่100 บาทไม่บนขายแพ็คละ100 บาทพี่น้อง ตัวนี้เด้อนี่เด้อผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้อนี่ ยังเอายังขนยังกันมาบัดนี้มาเด้อมานึ่ง
ของนี่ก่อน
บักนึงคือไข่ติคือยังโอ้ยลูกหลานไข่เบิดพี่น้องมาทำไข่ อันนี้เป็นแคบหมูนี่เนาะแบบนี้พี่น้องมันจะเป็นแบบนี้เด้อแคบหมูนี่มันบ่แม่น อันนี้เขาเอิ้นว่า แคบหมูติดมัน แบบคล้ายๆหมูสามชั้นพี่น้อง กรอบ แต่มันไม่แม่นแคบหมูแบบ คือของพวกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้หมูนั้นมันจะกรอบนั่นอย่างเดียวแต่นี่มันจะมี มาพี่น้องจะมีเนื้อมันเลยนี่ติดน้อยหนึ่ง ตะบนกินไม่ได้หลายหรอกกินไม่ได้หลายเพราะว่าห้าวไอพี่น้องเขาไม่ให้กินของทอดของมัน คืออยากโดนแล้วพี่น้อง เนี่ย ข้าว สวยไข่เจียวน้ำพริกปลาทูคลุกเนี่ยคลุกน้ำพริกปลาทูเนี่ย ไอเนี่ยผมกินของทอดของมันไม่ได้ อันนี้ก็กินมาลองมากินให้เบิ่งว่ามันกรอบมันแซ่บมันมันบ่นะพี่น้องมันแซ่บ กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาปากครับ เอาไปเอานางฟังไปโรงเรียนไม่ได้พี่น้องไปหาหมอ แล้วก็ไปหาหมอ ยังก็ว่าไปหาหมอเป็นไข้หวัดเบิดเพื่อน ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่เด้อพี่น้องเข้ามา น้องโควิดแล้วล่ะ ถ้ากินข้าวเจ้ามันจะมีอาการเหมือนแค้นเขา แซ่บเด้พี่น้อง เราไปกินไปสไตล์ยายบลคือเก่านั่นแหละ แล้วก็นำเสนอสินค้านี่เนาะพี่น้องเนาะฝากในเด้อนี่เด้อเมนูใหม่นะคะ เมนูใหม่ แคบละ100 บาทอันถุงละ100 บาทนี่แคบหมูนี่พี่น้อง เขาจะใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้ ได้หลายบักย่างหลายเลยล่ะพี่น้องเอาไว้โดนกับบ่เหินบ่เฮินบ่มีกิน ไม่มีกินอับไม่มีกิน บ่เหินบ่เมินนะบ่เหินนะพี่น้อง เอาไปแกงใส่หน่อไม้แกงใส่ขี้เหล็กแกงใส่อีหยังก็ได้นี่ ว่าใช่ไหม อืม <laughs> กระเจี๊ยบพี่น้องกระเจี๊ยบอยู่ในสวนเจ้าของ ผักลวก กินผักลวกอะ คือว่าสุภาษิต รักกันใหม่ๆน้ำต้มผักก็ว่าหวาน สต็อปไว้ก็พี่น้อง คุยกับลูกคุยธุระ เขาขวางไปส่งแล้วเขาเลยมาบอกรายละเอียด การส่งของกับ ซื้ออหย่างมาให้แน่ หลานก็บ่มีแห้ง <laughs> ต้นกินข้าวกินทั้งกินทั้งเบาไปเบาไปน้ำ กินลวกผักก็คือพ่อ รักกันใหม่ๆ นี่ยังก็ดีเบิดน้ำต้มผักก็ว่าหวาน <laughs> ก็คือเขาว่าแม่นบ่พี่น้อง พอนานๆเข้าน้ำตาลก็ขม <laughs> แล้วก็ใจอย่างหัวเนาะ ผู้ที่เม่นมา ว่าให้ยายบนน่ะแม่ ก็ต่างคนต่างความคิดดอกเนาะ คนลงคนก็ว่า แก่แล้ว ยังจะหวนหาอีกเหรอความรักเข้าวัด เข้าวัด เข้าวัดฟังธรรมเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไม่ดีกว่าเหรอ แต่ก็มีบางคอมเมนต์ที่ถามว่า แก่ป่านนี้ยังจะ โหยหาความรัก ถามจริงๆเถอะถ้าอายุ70แล้ว ยังหาอยู่นี่ก็แสดงว่าตัณหาจัดแล้วล่ะพะนะบ้าน พี่น้องอย่างนี้บนว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แล้วหัวสมองเจ้าก็จะเลี้ยงเดี่ยวเนาะ เห็นเขาหาผัวเห็นเขาแต่งงานไหม เห็นเขาโน่นนี่นั่นก็สิประมาณว่า นี่มันขาดผู้ชายบ่ได้ เรื่องเซ็กคือสิคักนู่นนี่นั่น โอ้ยอย่าไปมองคนแต่ภายนอกแบบนั้นเด้อมันบ่ใช่ดิ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ ที่เขาหวยหาที่เขาหาคนน่ะก็คือเหมือนกับว่าหาคนที่เป็นคู่คิด หาคนร่วมทุกข์ร่วมสุขหาคนดูแลกัน take care กันในบั้นปลายไอ้เรื่องเซ็กน่ะโอ้ยเฒ่าปานนี้แล้วสิบอกตรงๆเลยพี่น้อง ยายบนเบิดเม่นตั้งแต่อายุ ยายบนเบิดเม่นตั้งแต่ยายบนมีอายุ48ปี ตอนนี้ยายบน58ปี10ปีย้อนหลัง10ปีย้อนหลังที่ยายบนไม่มีเมน บ่มีประจำเดือนฮอร์โมนเพศตรงนั้นก็คือหมดแม่นบ่บัดนี้บ่แบบเป็นๆบ่แบบหลอนๆบัดนี้เอา ไอ้เรื่องเซ็กน่ะมันไม่ได้มีมากมายอะไร 100% นี่สิเหลืออยู่ประมาณ20หรือ 30% 20 ถึง 30% นี่ก็คือเราไม่ได้นึกอยากเราไม่ได้นู่นนี่นั่นนะ แต่เอาอยู่บนสีเบาหลอนๆอีกละเบาหลอนๆมันขึ้นได้ประกอบนี่ ถ้ามีการล่มเล่าถ้ามีการแบบปล่อยอารมณ์นู่นนี่นั่นนะมันก็อาจจะมีบ้างนี่นะรอลื่นมีหยังนู่นนี่นั่นแม่นบ่ขั้นสั้นเนาะ ผู้เฒ่าที่ว่าเพิ่น เฒ่าแล้วเพิ่นเอาลูกเอาเมียเอาลูกเอาผัวน่ะมันเพิ่นใส่จิวดอก หยัง
ใส่หยังเลย
ฮะ
มันใส่หยังบ่มีหยังหาเลาะ
ไปย่างให้เจ้าของเมีย สิ ไปย่างให้เจ้าของเมีย แคบหมู แคบหมูเอามาโพด ขายโพดให้ลูกค้าเบิ้ง จะไม่ได้เจ้าบ่มเขียว
ขอได้
โอ้ยอย่าไปหาเอามาเด้อ เอามาก็บ่มีผู้เฮ็ดให้เจ้าขี้ข้าน พอยายบนว่าไปหาบอลใส่หนูก็บ่มีบอลสิใส่ไปเห็นปลาขวัญหลายอยู่โอ้ยหลายก็อย่ามาเด้อเสอะ นั่นแหละสาเหตุ ที่เป็นหยัง ผู้สูงวัยหรือว่าวัยสว เขาถึงต้องใช้เจลหล่อลื่นช่วย เพราะมันไม่มีอารมณ์ทางเพศ ต้องง่ายๆป่ะหูมันแห้ง เอาแล้วมันเจ็บ อันคนที่คิดว่าเขาเอาผัวเปลี่ยนผัวน่ะเขาบ้าเซ็กเขาบ้าตัณหาเขากิเลสอย่างก่อน กิเลสตัณหาจัด อย่ามองคนผิดอย่ามองคนในแง่ลบขนาดนั้น ที่เขาหาเขาก็อยากได้คนที่รู้ใจอยากได้คนที่เบิ่งแยงกันเป็นกำลังใจให้กันในบั้นปลายชีวิตเป็นคู่ชีวิต บอกไปทั่วหายว่าโอ้ยอย่าบ่นไปอ่านมึงเลย ใจนี่คือแต่แน่เดียวเนาะนี่เนาะว่ะ คนเฮาเนาะ ก็เรียกตัวคนดอกว่า ถ้ามันเบิดฮอร์โมนเพศแล้วเบิดประจำเดือนแล้วผู้หญิงเนี่ยจะบ่ค่อย มีน้ำหล่อลื่น ผู้ชายเขาบ่มัก ถ้าบ่มีน้ำหล่อลื่นบ่มีอารมณ์ทางเพศผู้ชายบ่มัก มันเจ็บ บอกตรง ไงปานนี้เราบ่ต้องอ้อมค้อม ถามยายบนมา ทางหด70ยังหาผัวอยู่ก็แสดงว่า ตัณหาจัดโอ้ย ไม่ใช่ อย่ามองคนในแง่ลบขนาดนั้น70 80 90เขาเอากันเขาก็เอาไป ดูแลกันนั่นแหละ ป้อนข้าวป้อนน้ำเบิ้งกี่เบิ้งเงียวกันนั่นแหละ พอเป็นตาหน่าย กำลังใจจาก FC หลายล้นหลามพี่น้อง อย่าบ่นมาอ่านมึงเดียว คอมเมนต์ในด้านลบ ประมาณ 5% คนที่บอกว่าไม่ต้องเอาหรอก หยุดเถอะอยู่กับลูกกับหลาน แล้วก็ว่าเขานู่นนี่นั่น ก็คือในแง่ลบอ่ะในเชิงลบอ่ะมันสิมีอยู่ประมาณ 5% ใน 100% ของการให้กำลังใจการคอมเมนต์ของ FC จะบอกขอบคุณที่เห็นใจที่เข้าใจ แล้วก็ช่วงนี้ มีเพื่อนๆมีน้องๆมีพี่ๆที่ เอ็นดูสงสารยายบนอยากช่วยให้มียายบนอยากให้ยายบนมีรายได้ ด้วยการสั่งสินค้าสั่งแนวอยู่ในกิน ยายมีหยังแน่หนูจะสั่งให้พ่อให้แม่ยาย หนูอยากได้หมวกอยากได้ผ้าพันคอส่งให้พ่อให้แม่มันหนาวทางเชียงใหม่เชียงรายทางที่อากาศเพิ่นหนาวเนาะ ปีนี้ก็หนาวเป็นตาหนายอีกเดี๋ยวหนาวโดน จะสั่งให้ อุดหนุนยายน้ำ ก็ประมาณว่า ประโยชน์ก็ได้ทั้งสองฝ่าย FC สั่งของก็ได้ของไปใส่ก็ได้ของไปกิน แต่ก็ได้ช่วยเหลือยายบนน้ำ นะคะนี่คือความมีน้ำใจ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับยายบนแล้วก็คือเราเป็นคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ เหยียบย่ำซ้ำเติมน่ะมันมีสำหรับคนที่ชอบคอยเหยียบย่ำซ้ำเติมคนน่ะแต่ว่าคนที่เห็นใจคนที่ คิดดีนู่นนี่นั่นมันก็มี มันได้มีคน อิจฉาตาร้อนเบิดทั้งร้อยดอก โจมตี ยายบนโจมตีพ่อใหญ่ บ้างก็เข้าข้างผู้ชายแต่ก็ส่วนน้อยน้อยมาก ยายบนก็อยากบอกว่าไม่ต้องไปบอกอีหยังเล่ามากมายดอก สิ่งที่ดีแล้วก็มีสิ่งที่บ่ดีแล้วก็มีที่เราบ่ กล้าเคลียร์กล้าบอกเขาแบบตรงๆแล้วเอาแบบอ้อมๆซึ่งยายบนก็มองเราแบบ ในแง่บวกเกินไปเพราะว่ายายบนไม่เคยมีประสบการณ์ในการจะโดนทิ้งโดนเท แต่เราก็ยังรักษาน้ำใจแบบ ไม่หักหามแต่ว่ารักษาน้ำใจแบบนี้มันบ่แฟร์กับยายบนบัดนี้ยายบนเหมือนกับว่า เราเห็นเหเราหักดิบยายบนพี่น้องยายบนก็เลยเสียใจ
สีเหลือง
เฮ็ดจังไดสิได้ล่ะฮะนี่กระเทียมหอม
สบายยองเปียง
มันบ่มา มันโยมมีหอมมันบ่
มี
มันรับไปเท่าใด
จักแล้ว เดี๋ยวบ้านโยงดิ
มันยังเปล่า
กินอาหารเซเว่นตัวเขาปั้น
ฮะ
กินเขาปั้น
จะไปเซเว่นจังไดอีกสูสามารถสิไปดูไปได้สิสูไปการขับรถเดิม
เอากะกลับไปด่าฮะบังเหน่งตัวไปงานเมีย มันนี่เทปูน
บางนี่กลับไปอีกบ่เนี่ย
เออ กับเที่ยวมาจังไดของหลายปะนั่น
นายเนาะสูบ่ขี้ข้านขี่รถเนาะ
ไม่รู้
ฟังไม่ต้องไป
เราก็ไปกินดิ
ฟังไม่ต้องไปดอกฟังเอ้ยนอนกินยาแล้วนอนจ้ะ
ยาแก้แพ้สีเหลืองไปกิน
แต่บ่ได้ยามาตี
ท่านได้ไปเลยถ้าไปพร้อมบังเนงบังเนงกับหมอนัดบายก็เลยว่าถ้าเขาพร้อมกัน
สิพากันไปเบิดทั้งสามนั่นติน่ะ
คนหลาย เออไป ฟางไปเอาให้มันเม็ดนึงรออยู่ยังไม่ได้ไป
เอามันมาอย่างสั่นคือบ่ให้มันอยู่น้ำ
มันบ่อยู่
ขี่รถไปขี่รถมาเนี่ยมันบ่ใช่ว่าดีเด้เนี่ย
มันเป็นโรคอย่างบ่ ก็นั่นลาบอกให้อยู่บังเนงก็ว่าให้อยู่มันบ่อยู่
โดนแดดโดนลมโดนฝุ่นเนี่ยก็ ยังเป็นภูมิแพ้อยู่โอ้ย
บ่เอาไปใส่
มันนอนนำบักเม ไปส่งบักเมก็เลยบอกว่าบ่ต้องให้มันมาเด้อแม่มันนอนอยู่หั่นล่ะบ๊ายบายยังให้มันมา
แล้วไปหาบักเมมา
มาหาบักเมมาวันนี้ก็สิไป บัก
ถ้าบักเมมาเอ็ดอ่ะ
บักเมมาเล่น ตอนนั้นบักเมให้ไปส่งแล้วมันสิมาบ่ได้ก็เลยบ่ต้องมามันอยู่หั่น
ให้มันกินยาก่อนรอมัน
กินข้าวบ่
โอ้ยอยากกินกินกับยายกินก่อนค่อยไป
เอาบ่
กินเลย
ได้ก็สิเซาแล้วล่ะเอาพี่น้องส่ำนี้ล่ะ <laughs> เดี๋ยวบ่ก็ทั้งกินทั้งเว้า